สวัสดีครับช่องโปแลนด์พาเลาะครับ พามาเบิ่งก้อนเห็ดเนาะครับเนาะนี่ครับ ก้อนเห็ดการเลือกก้อนเห็ดเนาะครับเนาะเลือกฟาร์มเห็ด ที่เฮ็ดก้อนเห็ดดีเนาะครับเนาะ นี่ครับแต่เบิ่งเสื้อครับรัดถุงแบบหัดแบบแน่นเลยเนาะครับเนาะ ข้อถุงก็ดึงแบบแน่นนี่ครับ เสื้อก็รัดถุงแบบดีเนาะครับเนาะจะบ่มีหลวมมีหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับ หัดแบบดีเลยครับ บ่มีสูญญากาศอยู่ในขอบถุงเลยนะครับเนาะ นี่ครับการเลือกก้อนเห็ดเนาะครับเนาะ ต้องเบิ่งฟาร์มเห็ดนำครับว่าฟาร์มเห็ดดีบ่นะครับเนาะ ตอนไปซื้อเราก็ต้องเลือกฟาร์มดีๆครับถ้าเลือกบ่ดี ก็อาจขาดทุนได้เนาะครับเนาะผู้ที่ซื้อก้อนเห็ดมาเปิด ดอกนะครับเนาะ นี่ครับ บางฟาร์มครับ ดึงข้อขวดนี่ครับบ่ดีเนาะบ่แน่น นี่ครับมีสูญญากาศครับ นี่ครับมันจะเป็นดอกเห็ดแหละครับถ้ามีสูญญากาศข้างในครับ ครับเบิ่งแล้วครับ เวลาหดน้ำไปครับ เวลาหดน้ำไปแล้วนะครับเนาะถ้ามีสูญญากาศแนวนี้ครับ มันจะเป็นไอน้ำนะครับเนาะอยู่ข้างในด้านในนี่ครับ นี่ครับ เหลืองๆนี่เป็นน้ำนี่ครับนี่ แค่ในก้อนเห็ดเฮาอยู่บ่ได้ดนนะครับเนาะอาจจะ จากเป็น3 เดือนก็สิอยู่ได้แค่เดือนกว่าๆครับหรือ2 เดือนเท่านั้นนะครับ นี่ครับก้อนนี้ก็ออกอยู่ครับผมเก็บไปแล้วครับแต่ เวลา นี่ครับ มันดึงบ่แน่นนี่ครับมีสูญญากาศนี่ครับมันจะเน่าเร็วครับ คนที่ซื้อก้อนเห็ดต้องเลือกฟาร์มดีๆครับ นี่ครับ อันนี้ ผมเฮ็ด มาให้เบิ่งซื่อๆนะครับเนาะ ว่าการเลือกก้อนเห็ดต้องให้ดีให้แน่นนะครับเนาะ อย่าให้มีสูญญากาศแบบนี้ครับถ้ามีสูญญากาศแบบนี้ดอกเห็ดอยู่ข้างในนี่ครับ เก็บบ่ได้เด้อครับนี่ครับถ้ามีสูญญากาศหม้องใดในก้อนครับมันจะออกเลยนะครับเนาะ นี่ครับและเวลาเรา รดน้ำครับ ไอน้ำจากสูญญากาศนะครับก็สิมาหงอยู่ข้างในนี่ครับ เห็นก้อนเห็ดเฮาเน่าครับนี่เหลืองๆนี่น้ำนี่ครับ นี่ครับ ถามว่ามันออกดอกบ่นะครับเนาะออกครับ นี่ครับ ออกคือกันครับอันนี้ผมถอดข้อขวดแล้วนะครับเนาะนี่ครับ ออกครับแต่ ที่มีสูญญากาศข้างในมันก็ออกคือกันครับนี่ครับ เวลานะเฮาเก็บบ่ได้เก็บได้แต่ด้านหน้านะครับเนาะด้านหลังเก็บบ่ได้ มันถือไอน้ำข้างในเฮามันก็จะเน่าครับก้อนก็อยู่บ่ได้ดนนะครับเนาะ นี่ครับนี่แหละครับปัญหาครับ ถ้าเลือกบ่ดีนะครับเนาะถ้าเลือกมาผิดแล้วก็ การแก้ปัญหาก็มีทางเดียวแหละครับนี่ครับ ดึงข้อขวดนะครับ ดึงขึ้นให้แน่นๆครับแล้วยางรัดไว้นะครับเนาะ และสูญญากาศบางนี้มันก็จะบ่มีนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับเบิ่งคลิปผมเลยครับก่อนจะเลือก ซื้อก้อนเห็ดมาเปิดดอกนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะ แต่ ที่ผมสั่งมาจากฟาร์มเห็ดนี่ครับ ดีครับ บ่มีตำหนิครับ แต่ 3-4 ก้อนนี่คือผมเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่สองก้อนสามก้อนนี่ครับ ว่าถ้ามีสูญญากาศแบบนี้ บ่ควรซื้อเนาะครับเนาะถ้าซื้อมาแล้วก็ขาดทุนครับ เพราะว่าก้อนเห็ดเฮาอยู่บ่ได้ดนครับนี่ครับ มี ไอน้ำข้างในครับเนาะเพราะว่ามีสูญญากาศครับ ถ้ามันแน่นแบบนี้ครับ สูญญากาศบ่ค่อยมีนี่ครับ4 เดือนกว่าครับแน่นอนเลยครับได้ครับ เก็บได้เรื่อยๆเลยครับ ถ้าได้ก้อนหลวมแบบนี้ครับ นี่ครับ มีสูญญากาศนี่ครับ คงสิเก็บได้ประมาณ2 เทื่อเท่านั้นครับก้อนก็เน่าครับนี่ครับเบิ่งน้ำโลดครับ ต้องเลือกฟาร์มให้ดีครับฟาร์มที่เฮ็ดเห็ดครับ อันนี้ผมเอามาดึงให้เบิ่งนะครับเนาะดึงอากาศเข้าให้เบิ่งว่า ถ้าฟาร์มเฮ็ดก้อนบ่ดีแล้วก็ เชื้อบ่รัดถุงแล้วก็ดึงข้อขวดบ่ดีนี่ครับบ่แน่น มันจะเป็นแบบนี้นะครับเน่าครับ ครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะหน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ